จากนาข้าวสามเดือนนาปักดำผมจะพามาเบิ่งนาหว่านนะครับ นาหว่านคลิปนี้ผมเคยลงแล้วครั้งหนึ่ง ผมมาลงให้ทุกคนเบิ่งอีกนะครับ ว่าเป็นแบบใดเบิ่งหลายๆทงหลายๆที่นะครับ จะได้ที่เหมือนกันไหมนะครับ ทุกคน นี่ครับ อันนี้เป็นนาหว่านนะครับ ซึ่ง เจ้าของเพิ่นบ่ทันใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ คันใส่ปุ๋ยมันก็จะงามกว่านี้นะครับ เพิ่นก็หว่านมาดนนะครับ ผมว่าเดือนแล้วครับ เดือนปลายแล้วนะครับ น้ำหลายครับ พื้นที่นี่ มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสามล็อกนะครับสามล็อกสี่ล็อกนะครับ บ่ทันใส่ปุ๋ย เข้าหน้าหว่านนี่เปลืองปุ๋ยจักหน่อยเด้อพี่น้องใส่หลายๆครับ ใครอยากได้ ข้าว ปริมาณเยอะๆต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆนะครับใส่ไปเลยครับ ไม่ต้อง ย่านเปลืองปุ๋ย ขันเปลืองปุ๋ยก็คือบ่ได้ผลผลิตนะครับ ข้าวหว่านนี่เปลืองปุ๋ยแน่นอน ผมรับประกันเลยว่าเปลืองปุ๋ยแท้ๆครับเปลืองครับเพราะว่าผมก็ทำนามาก่อน นี่ครับใส่หลายครับ ถ้าบ่ใส่ก็บ่แตกกอนะครับก็บ่ได้ผลผลิต ผลผลิตก็น้อยลง ว่าจะเกี่ยวเขาว่าโอ้คือได้ข้าวน้อยแท้ว่าซั่น เนี่ย ที่แท้บ่ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ไปเรื่อยครับใส่ยอมไปนะครับ หน้าใส่ปุ๋ย ยอมได้ หลายกว่าบ่ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยกระสอบหนึ่งครับ ใส่เขาได้เป็นไร่ ได้หลายไร่นะครับนี่ครับหากผู้ใดใส่เปลี่ยนรู้จักวิธีใส่นะครับ ก็จะได้ผลผลิตดีนะครับ ผู้ใดบ่รู้จักใส่ ใส่แบบเปลืองปุ๋ยนะครับ เพราะว่าบ่พอนะครับ หน้าไร่ไปคือสองสามไร่ ใส่เบิดเป็นสองสามกระสอบบ่แม่นนะครับ มันต้องกะปริมาณใส่นะครับ ใส่อย่าไปใส่หลาย ใส่น้อยๆครับแต่ว่าเขาใส่ หลายๆครั้งเอานะครับเขาเน้นหลายๆครั้ง นะครับ พื้นที่หม่องนี้นะครับ ติดหนองครับติดที่ระบายน้ำนะครับ เป็นที่รับน้ำ จากห้วยหนองนะครับ ก็เลยน้ำขังดีตลอด เข้าหน้าฝนมาเนี่ยบ่ต้องย้านนะครับว่าบ่มีน้ำแต่ว่าหน้าแล้ง มาเนี่ยโอ้ดินครับ ไงกุนๆนะครับ นี่คือ วิถีชีวิตเฮ็ดนานะครับชาวนาแถวบ้านผมนะครับ หน้าหวานหน้าดำปัจจุบันนี่ส่วนหลายเขาจะหว่านเอานะครับ คนปักดำนี่ก็มีอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่หลายปานใดเพราะว่า เพิ่นว่ามันเปลืองงบใช้งบหลาย การดำนา นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เลยบ่มี ใครอยากทำนานะครับ น้อยคนนะครับที่จะทำนานะครับ เพราะว่าต้องลงทุนนะครับทุกอย่างนะครับ ผมว่า ทำอะไรต้องลงทุนนะครับ ถึงจะได้ ผลผลิตนะครับคำว่าลงทุนก็บ่ได้ผลผลิตนะครับทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งนะครับ ว่าเพิ่นจะใส่ปุ๋ยเมื่อใดนะครับ ใส่ปุ๋ยมันจะเป็นแบบใดนะครับมันจะเปลี่ยนสีบ่นะครับนี่ครับ